สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับผมวันนี้นะครับกสิภาพพี่น้องเบิ้งควายงามราคาดีๆเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมพาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของแม่หมูนะครับบ้านนาล้อมอำเภอโนนสังนะครับจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผมวันนี้แม่เพิ่นมีควายงามมาฝากพี่น้องอยู่หลายโคมนะครับเป็นโคมแม่ลูกสวยๆนะครับแล้วก็แม่พันธุ์ประกันท้องนะครับมาฝากในมื้อนี้นะครับเดี๋ยวจังใดสิเขาไปสอบถามข้อมูลกับแม่เพิ่นนะครับว่าสิเปิดราคาไหนเนี่ยนะครับผม สวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีจ้า
วันนี้เอาควายงามมาฝากพี่น้องแล้วเนาะ
จ้า
นะครับเป็นแม่พันธุ์ใหญ่แม่ลูกป่ะครับนี่
แม่ลูกจ้า
แม่ลูกนะครับผม
แม่ลูกแม่ท้องได้เก้าเดือน
<laughs> ลูกอันนี้ลูกสาวป่ะครับใหญ่ๆเนี่ย
จ้าลูกสาว
ลูกสาวนะครับนี่ ใหญ่ๆเลยนะครับนี่ไอ เดี๋ยวเบิ้งแม่นก้อนขยายเบิ้งลูกนะครับผมแม่พันธุ์ตัวนี้มีซื้อป่ะครับนี่
มีจ้าแม่ดอกแก้วจ้า
แม่ดอกแก้วแม่ดอกแก้วเพิ่นเป็นเล่าก่อมาข้างไหนครับ
สายอุทัยจ้า
สายอุทัย นะครับผมเพิ่นได้ลูกตัวครับนี่
ลูกสองในท้องจ้า
ลูกสาวเป็นลูกแรกป่ะครับเนี่ย
อันนี้ลูกแรกจ้า
อันนี้ลูกแรกนะครับเนาะสองในท้องนะครับผมไอ้เพิ่นสูงอะไรไหมครับนี่
จ้า สูงร้อยสี่สิบสามบวกจ้า
คือประกันไว้ที่ร้อยสี่สิบสามนะครับเนาะ
จ้า
ประกันความสูงไว้ที่ร้อยสี่สิบสาม
ดอก
นี่ผมเดี๋ยวค่อยสิไล่ลูกมาเบิ้งนะครับนี่อันนี้คือท้องที่สองของ ช้างอุดร
จ้า
นะครับผมคือท้องแก่แล้วป่ะครับเนี่ยแม่
จ้าท้องแก่แล้ว
นะครับผมผสมตั้งแต่วันที่สองมกรา กำหนดคลอดกับปลายปีนะครับพี่น้องครับพฤศจิกานี่ก็เมื่อกี้เดือนเมื่อกี้มือนะครับนี่ ได้เป็นรุ่นลูกของช้างอุดรเลย นะครับผม นี่ครับแม่พันธุ์นะครับใหญ่ๆหนาๆนะครับเป็นลูกสาวลูกลูกแรกเป็นลูกของใครครับนี่
ลูกแรกลูกกลมจ้า
ลูกมาจากน้ำเชื้อกลมเนาะ
จ้าน้ำเสื้อกลมหังไม่ได้ใบมา
นะครับแต่ว่า เพิ่นนี่ทรงลูกใหญ่เก่งเสียเหลือเกินนะครับลูกแรก เนี่ยเอาเบิ้งอัตลักษณ์ของแม่นก้อนนะครับนี่สูงร้อยสี่สิบสามสายอุทัย นะครับที่เห็นชัดเจนคือเนื้อหนังนี่หนานะครับนี่หนาเขาเบิ้งเอาพี่น้องครับแล้วก็สามอ่องผูกโบ บ่มีตำหนิครับเนาะ
จ้า
นะครับผมเบิ้งโอขาวเพิ่นพี่น้องครับนี่ นะครับเป็นร่วงพึ่งใหญ่สวยงามนะครับคอสามอ่องผูกโบเส้นใหญ่เลย นะครับแล้วก็ส่งลูกมาเป็นสามอ่องคือกันนะครับเดี๋ยวค่อยจะให้พี่น้องเบิ้งลูกกันเบิ้งแม่นก่อน
จ้า
นะครับเบิ้งหน้าตาเบิ้งหน้าเขาเพิ่น นะครับเบิ้งอ่างเพิ่นใหญ่แก่แล้วครับไอ้ตื้นผมแนงน้อยนะผม
จ้าลูกจ้า
นะครับไอ้ตื้นผมแนงน้อยนะครับ
ใจเย็นใจเย็นลูก
เดี๋ยวผมก็จะค่อยๆให้อาพี่น้องเบิ้งนะครับรอบๆกัน
ดอกแก้วดอกแก้วดอกแก้วใจเย็นลูกอืม
นะครับผม แม่ดอกแก้วเนาะ นี่ครับแม่ดอกแก้วนะครับมีความหนา อ่าเดี๋ยวมาเบิ้งนะครับเบิ้งลูกสาวเพิ่นนะครับนี่ลูกสาวน้องนะครับนี่
น้องใบเตยจ้า
น้องใบเตยน้องใบเตยนี่อายุ
อายุสิบเอ็ด สิบเอ็ดเดือนละจ้า
สิบเอ็ดเดือนเนาะ
จ้า
นะครับผมสิบเอ็ดเดือนเป็นลูกสาวลูกแรกนะครับนี่
จ้า
และการในทองคือทองที่สองของช้างอุดรค่อยได้เป็นรุ่นลูกช้างกันอันนี้เบื้องการสลูกกันครับพี่น้องนี่ นี่ครับผมเบิ้งสามอ่องผูกโบนะครับอัตลักษณ์ชัดเจนเด่นนะครับหัวโหนกดีนะไอ้ดอกเขาเพิ่นสวยนะครับนี่ แข้งขานี่มีความหนาได้แม่นะครับเบิ้งเอานะครับเนื้อหนังหนานะครับนี่ขวัญ นี่ครับเกี่ยวมาสวยงามนะครับสูงนะครับนี่สูงเท่าไหร่ครับนี่ร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบสี่จ้ะ
ร้อยยี่สิบสี่แล้วเนาะนะครับสูงเลยนะครับวัยอ่าสิบสิบเดือนครับสิบเดือน
จ้า จ้าสิบสิบสิบเอ็ดเดือนนี่แหละจ้า
ป้านี่นะครับเนาะจะเข้าขวบปีแล้ว
จ้าอยู่ประมาณนี้ จ้า
นะครับยังใบน้องแทบน้องในท้องไปรุ่นเอานะครับพี่น้องครับนี่ เดี๋ยวผมสิให้เบิ้งรอบๆกัน นะครับบ่มีตำหนิอย่างนะครับทั้งแมงลูกเนาะ
จ้าว่ามีตำหนิจ้า
นะครับผมอ้างดีขนาดครับนี่พี่น้องครับ เนี่ยผมเพิ่นอาจจะตื่นผมแน่น้อยเพราะว่าเพิ่นท้องแก่แล้ว <laughs> นะครับผมแล้วก็คนแปลกหน้ามานะครับผม
หยุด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 
ไอ้แม่ดอกแก้วนะครับสูงร้อยสี่สิบสามกับลูกสาวสวยๆนะครับผมแล้วก็ประกันท้องไอ้แก่ของช้างอุดร นะครับซื้อสองได้สามนี่สิเปิดราคาได้ครับนี่
ไว้อันสี่แสนสามหมื่นจ้ะ
สี่แสนสามหมื่น
จ้า
นะครับผมราคานี่ก็ต่อได้ที่เก่านะครับเนาะ
ต่อได้จ้าต่อได้
ต่อกันราคาได้มาเบิ่งเอานะครับพี่น้องครับมาเบิ่งตัวจริงกันนะครับผมใหญ่ลีครับนี่ใหญ่หนาเลยแหละครับผมแม่พันธุ์นี่ก็
ต่อได้หมดมือ อ่าลูกลูกหยุดหยุด
ถือว่า เอาไปยืนเป็นแม่บล็อกได้แล้วก็ลูกสาวก็
ท้ายไทยแล้วจ้ะ
เก่งนะครับผม เนี่ยผมเบิ่งท้ายเพิ่นกกหางพุ่มหางกัน เนี่ยผมเพิ่นตื่นผมนะเขาไก่บ่ได้เลย
ดอกแก้วดอกแก้วดอกแก้ว
นะครับผมคนแปลกหน้ามากกหางบางใหญ่ครับพี่น้อง กกหางใหญ่ท้ายใหญ่นะครับผมมาเบิ่งเอานะครับพี่น้องเบิ่งเอาแต่ว่าเบิ่งการสู้ลูกนี่สามอ่องผูกโบชัดเจนในแม่อกเผานี่
ดอกแก้ว
แข้งขาดีอ่านะครับผมสี่แสนสามหมื่นเนาะ
จ้า
นะครับผมบอกเบอร์พี่น้องไว้ได้ไหม
ศูนย์หกสอง
ครับ
ศูนย์หกสองเก้าแปดหก
ครับ
หกศูนย์ศูนย์แปดจ้า
ของเบอร์ของแม่หมูนะครับเนาะ
จ้า
นะครับผมบ้านนาล้อมนะครับอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูเปิดโคมแม่ลูกโคมแรกไว้ นะครับโคมแม่ลูกใหญ่ๆเลยนะครับนี่ทั้งใหญ่ทั้งแม่ทั้งลูก นะครับแม่สูงร้อยสี่สิบสามบวกนะครับสายอุทัยหนานะครับผมท้องแก่ๆของช้างอุดรได้เป็นลูกของช้างครับอีกเดือนสองเดือน นะครับได้เป็นลูกของช้างอุดร นะครับผมแล้วก็ลูกสาวนี่ไว้ สิบเดือนกว่าๆนะครับนี่แข้งขาใหญ่อ้างดีพี่น้องเบิ่งเอา นะครับราคานี่ก็ต้อนได้อีกครับสำหรับ โคมแรกนะครับผมเอาสวยๆนะครับเดี๋ยวเอาไปเบิ้งนะครับโคมต่อไปกันต่อนะครับยังมีอีกหลายโคมนะครับสำหรับมื้อนี้ นะครับผม อ่าครับผมมาเบิ้งนะครับโคมที่สองกันต่อนี่ก็เป็นแม่ลูกนะครับเนาะ
จ้า
เป็นแม่ลูกนี่ลูกตัวใหญ่ลูกสาวครับนี่
ลูกสาวจ้าลูกสาว
ลูกสาวนะครับผม นี่ครับตามใบที่อยู่น้ำผมเลยเนาะ
จ้า
ลูกสาวของเพชรลำพู
แม่นจ้า
นะครับหลักการในท้องของเบิ่มพันล้าน
แม่นจ้า
นะครับผมประกันท้องให้พร้อม
ประกันท้องจ้า
นะครับผม นี่ครับผสมวันที่สิบเดือนสี่ประกันท้องไว้ห้าเดือนนะครับเนาะ
จ้า
แต่ว่าคมนี่ก็ซื้อสองในสามเดือน
แม่นจ้า
แม่พันธุ์นี่เพิ่นไม่ซื้อป่ะครับนี่
แม่เล่จ้า
แม่เล่เพิ่นเป็นล่อกอข้างไหนครับ
ควายงามน้องบัวให้อ่ะจ้า
เป็นควายงานบัวลำพูเฮา
จ้า
นะครับสูงหลายเลยครับนี่
สูงร้อยสามสิบเจ็ดจ้า
ร้อยสามสิบเจ็ด
บวกอยู่ดอกแต่ว่าเอาสามสิบ
นะครับผมประกันที่ร้อยสามสิบเจ็ดเนาะ
จ้า
เนี่ยผมแล้วก็ลูกสาวหันประมาณจะเดือนแล้วครับนี่ลูกสาวลำเพชรลำพูในในใบนี่
เจ็ดแปดเดือนแล้วล่ะจ้าแปดเดือนแล้วล่ะ
เจ็ดแปดเดือนนะครับผมแล้วก็ในห้องหาเดือนน้องหาเดือนเนาะ
จ้า
ไอ้ลูกสาวนี่เป็นลูกที่
ลูกที่สองจ้า
ลูกที่สองนะครับลูกท้องเบิ่มนี่คือท้องที่สามนะครับพี่น้องครับนี่ ท้องเบิ่มพันล้านมีใบไม่หลอดครบแล้วก็อ่าลูกสาวได้ตั้งซื้อไปครับลูกสาว
ลูกสาวให้ตั้งจ้า
มาในตั้งเนาะ
จ้า
นะครับเป็นลูกสาวของเพชรลำพู นะครับผมมีใบไม่หลอดครบมีหลักฐานครบทั้งแม่เอ่อทั้งลูกนะครับลูกเอ่อน้องลูกสาวนะครับแล้วก็ในท้องนะครับเท่ากับว่า คมนี่พัฒนามาให้แล้วนะครับเดี๋ยวค่อยจะให้เบื้องการใจลูกกันเนี่ยว่าแม่สูงร้อยสามสิบเจ็ดจีใจลูกออกมาดีสำใดนะครับเบื้องแม่นก่อน นะครับผมอ้าเบื้องแม่แม่เล่นะครับเนาะ อัตลักษณ์เพิ่นมีชัดเจนนะครับผมตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอ
จ้า
สองเซนนะครับตีนใหญ่นะครับผมถุงเท้าขาวขากำไร นะครับผมอ้างดีนะครับผมทองทองแก้แล้วครับนี่หาเดือนแล้ว
จ้ากินเจ้งจ้า
นะครับผม ลูกลูกอันนี้ก็จะออกนมมาเนาะ
จะท่าน
ออก
กินเป็นบางครั้งจ้า
ยังกินยังดูดคุ้มดูดอยู่
จ้า
ยังกินอยู่นะครับผม
ยังกินอยู่ มือละเทืออยู่ประมาณนมแกยังไข่อยู่ไหมจ้า
อืมนะครับผมเพราะว่าเบิ้งการส่งลูกนี่ส่งลูกใจลูกดีซะเหลือเกินสำหรับแม่นี่
จ้า จ้าจะใจลูกดีลูกงามจ้า
อืมนะครับเอาเบิ้งขวนกันก้อนนะครับขวนเกี่ยวมานะครับตกตรงนี้เนี่ยนมเพิ่นยังไข่อยู่นะครับผม อันนี้ครับเบิ้งอ้างดีนะครับเนี่ยหนานะครับด้วยความ หนาพร้อมนะครับเบิ้งตำหนินะครับเนาะ
จ้า
นะครับเบิ้งเอาเบิ้งลูกกันนะครับในใจลูกมานะครับลูกสาวของเพชรลำพู นะครับพี่น้องครับนี่เบิ้งเอาลำตัวนี่ยาวเหยียดนะครับเบิ้งเอา ขวนดีสีทองสวยนะครับนี่ลูกสาวนี่หูนะครับนี่ขวน เนี่ยสองทางตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอมีชัดเจนนะครับเล็บจิกมนงามดี สวยงามเลยนะครับ ลำตัวนี่ยาวนะครับเบิ้งเอาท้ายกกหางพุ่มหางกัน หางลามนะครับผมเบิ้งเอานมซีเต้า นี่ครับท้ายแม่เพิ่นก็สวยนะครับนี่ เอามาเบิ้งขวนฟังนี่กันเกือบตกสวงเนาะฟังนี่เนาะ
จ้า
เกี่ยวมานี่นะครับเกือบตกเนื้อสวงนี่ครับผม สวยงามนะครับสำหรับแม่เล่เฮานะครับโคมแม่ลูกโคมนี่นะครับผมแม่เล่สูงร้อยสามสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ลูกสาวไว้แปดเดือนเนาะ
จ้า
ในท้องของเบิ่มพันล้านนะครับประกันไว้ นะครับลูกสาวของเพชรลำพูซื้อสองได้สามประกันท้องเบิ่มนี่สิเปิดราคาเลยครับนี่
ไปแสนหกหมื่นห้าพันบาทจ้า
หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน
จ้า
นะครับซื้อสองได้สามนะครับลูกสาวของเพชรลำพูกันในท้องเบิ่ม
จ้า
นะครับผมราคานี่ก็ต่อได้ให้เก่าครับเนาะ
จ้าต่อได้จ้า
ราคานี่ก็ต่อได้อีกคือเก่านะครับมาเบิ่งเอานะพี่น้องครับมีแต่ของงามนะครับนี่ นี่ครับแม่สูงร้อยสามสิบเจ็ดแต่ว่าใจลูกเก่งเกินโตนะครับนี่ เบิ่งเอานะครับนี่สวยงามเลย
แข้งขาใหญ่เลยจ้าลูก
ลูกงามดีนะแม่เนาะ
จ้าแข้งขาไง
เบิ่งเอาครับพี่น้องลูกสาวคน
สิสูงไปก็แม่จ้ะ
อืมนี่ครับผมอ่ะคมที่สองสวยๆนะครับหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ต่อรองราคาได้เดี๋ยวเราเบิ่งอีกคมต่อไปกันนะครับผม
จ้า
เอาครับผมมาเบิ้งนะครับคมต่อไปกันนะผมอันนี้คมที่สามเป็นลูกชายเนาะ
จ้า
นะครับลูกชายนี่ครับเลยล้อๆนะครับผมเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งลูกชายเดือนแล้วครับนี่
เดือนกว่าจ้ะ
เดือนกว่าแล้ว
จ้า
แต่ว่าพี่น้องเบิ้งเอาครับพี่น้องนี่โอ้ตา ตาฮักก็ยังครับพี่น้องมาเบิ้งเอาผมเห็นผมยังมักเลยครับนี่ ลูกชายนะครับนี่แม่พันธุ์นี่เพิ่นเป็นล้อกอมั้งเลยแม่
กล้วยงามหนองบัวเฮานี่แหละจ้ะ
ควายงามหนองบัวลำพูนะครับผมลูกชายเป็นลูกที่
มาพี่ละยังมา ลูกที่สองจ้ะ
ลูกที่สองท้องที่สามยังว่างเนาะ
จ้าลูกที่สามบางเพราะว่าลูกยังน้อยอยู่
เพราะว่าเพิ่งเพิ่งคลอดนะครับนี่แม่พันธุ์นี่เพิ่นสูงหลายเลยครับนี่
สูงร้อยสามสิบเก้าจ้ะ
ร้อยสามสิบเก้าเล่าก่อขึ้นมากเลยครับผม
เราก่อน การ กล้วยงามเหมือนหนองบัวเฮาเนี่ยแม่จ้ะ
เป็นควายงามหนองบัวลำพูเฮา
จ้ะ
สำหรับเล่าก่อเพิ่น
แต่ว่าลูกอันลูกอันเป็นร้านดาวเหนือ
คือพ่อเขาเป็นลูกของดาวเหนือเนาะ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าเบิ้งทรงลูกมานี่ จำมั่มล่อขนาดครับพี่น้อง <laughs> ว่ามาเบิ้งเอานะครับนี่อ่าเดี๋ยวมาเบิ้งแม่นก่อนนะครับผม เห็นที่เห็นชัดเจนคือแม่เพิ่นกับโค้งสร้างใหญ่นะครับผมลำตัวยาว นะครับอกเผานี่เด่นเลยนะครับผม นี่อกเผานี่เด่นออกมานะครับผมไม่ตำหนิอย่างเนาะแม่เนาะ
จ้า
นะเบิ้งเล็บมนงามดีเล็บน้อยกอดเขาในถุงเท้าขาวขากำไรมี นะครับผมเบิ้งเขาเพิ่นนะครับนี่ นี่ครับเขาเปิดนะครับผม อ่องข้อนี่แตกเป็น เป็นอ่องข้อผีเสื้อนะครับผม อ่องข้อสวยเลย นะครับ เดี๋ยวคอยเสียพี่น้องเบิ้งการส่งลูกกันนะครับผม เบิ้งอ่างทั้งนี้กันนะครับ อ่างดีนะครับผมอ่างดีตอนแรกผมคิดว่ามีลูกแล้วนะครับแต่ว่า
จ้า
อ่างเพิ่นอ่างเพิ่นใหญ่เนาะ
จ้า
นะครับผมอ่างดี ขวัญดีพร้อม นะครับกกหางพุ่มหางกันหางเป็นพั่ว นะครับผมเบิ้งนมเพิ่นหน่อยครับนมใหญ่ๆเนี่ยสีเต่าดูดนมเก่งป่ะแม่
เก่งจ้า
ดูดนมเก่งขนาดเนาะเอามาเบิ้งลูกชายนะครับไว้เดือนกว่าๆเนี่ยพี่น้องครับ เบิ้งเอาจำมั่มขนาดครับนี่ เดือนกับสิบสามมือเลยครับนี่ เบิ้ง <laughs> เนื้อหนังเพิ่นนี่โอ้ยเป็นเอาไปเลี้ยงให้ครับ <laughs> นี่นี่นี่ลูกชายเพิ่นครับนี่มาเบิ้งเอาครับพี่น้องพูดนะ รอๆเลยครับนี่ เห็นตอนแรกนี่ จำมั่มขนาดครับ เอาเบิ้งเอาครับพี่น้องเบิ้งเอานี่ลูกชายบอยตั้งซื้อนะแม่เนาะ
จ้าบักทองจ้าบักทอง
ไอ้ <laughs> เจ้าท้องบ่
ซื้อจ้า
เจ้าท้องครับนี่เจ้าท้องล่อๆนะครับน้อยๆนี่แข้งขาใหญ่
จ้า
เด่นชัดเจนนะครับผมอัตลักษณ์มีชัดเจนครบ นี่ครับผมอนาคตเป็นพ่อพันธุ์ได้สบายครับตัวนี้ บุตรแข้งขาคนเดือนกว่าใหญ่เหลือเกิน คมไม่ลูกคมนี่นะครับผมแม่สูงร้อยสามสิบเก้ากับลูกชาย ไว้เดือนกว่าๆนะครับรอๆนี่สิเปิดราคาได้แม่
เปิดไว้แสนสามหมื่นจ้า
หนึ่งแสนกับสามหมื่นนะแม่เนาะ
จ้า
ราคานี่กับต้อนได้อีกคือเขา
ต่อได้จ้าต่อได้เมดมือ
ครับผมเอาบอบุญพี่น้องไปอีกรอบนึงแม่
ศูนย์หกสอง เก้าแปดหกหกศูนย์ศูนย์แปดจ้า
นะครับผมของคอควายของแม่หมูนะครับบ้านนาล้อมอำเภอโนนสัง นะครับเปิดคมแม่ลูก คมนี่ไปลูกชายนะครับผมไปแล้วครับหนึ่งแสนสามหมื่นราคานี่ก็ต้อนอีกเนาะแม่เนาะ
จ้า
นะครับผมราคานี่ก็ต้อนนี่อีกสำหรับราคานี่ผู้ใดสนใจก็เข้ามาโทรมาต่อรองพูดคุยกันเลย เนี่ยผมหนึ่งแสนสามหมื่นบาทต่อรองราคาได้เดี๋ยวให้เบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผม เอาครับผมมาเบิ้งนะครับตัวสุดท้ายกันนะครับเป็นแม่พันธุ์ประกันทอง แต่นี่เป็นแม่พันธุ์ประกันทองนะครับเนาะ
จ้า
นะครับผมที่ว่าทองแก่ๆแล้วนะครับผมมีซื้อบนไหนแม่พันธุ์ตัวนี้
แม่เพชรจ้า
เนี่ย แม่เพชรแม่เพชรเพิ่นเป็นลอกกอมั้งเลยครับเนี่ย
ใจอันเพชรอุดรเก่าจ้ะ
สายพิวดอน
จ้ะ
นะครับผมมันสูงหลายไปครับนี่
สูงร้อยสามสิบเจ็ดจ้ะ
ร้อยสามสิบเจ็ดนะครับทองที่ไอประกันไว้นี่ของ ก็เจริญ
ของไอ้เก่าเจริญทองที่สอง
เป็นทองที่
ที่สองจ้ะ
ทองที่สองนะครับผมประกันทองก็เจริญสิบมีนา กับเขาหกเดือนนะครับเนาะ
จ้ะหกเดือนเมื่อนี้
หกเดือนเมื่อนี้เลยนะครับผมนี่ครับครบรอบ นะครับผมสิบมีนาเมื่อนี้กับสิบอ่ากันยาแล้วนะครับผม มีหลักฐานครบนะครับสำหรับทองก็เจริญ นะครับใบหลอดนี่นะครับผมหลอดเก้านะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาเบิ้งความงามของแม่เพชรกันก่อนที่เห็นชัดเจนนี่คือหน้าเขาเปิดกว้างเนาะ
จ้ะหัวโหนกหัวท้อง
นะครับเขาใหญ่ หัวโหนกหมอท้องสวยเขาคันซ่อนใหญ่เลยนะครับเขาคันซ่อนใหญ่หัวโหนกหมอท้องนี่ครับผมเบิ้งเอามันนี่หัวโหนกเขาเอิ้นนี่ครับหัวโหนกหมอท้องโหนกใหญ่งอนสวยแล้วก็เขาคันซ่อนใหญ่นะครับขันมองข้างยีซ่อนขึ้น
เขาตกขั้นสอนไง
นะครับสวยงามนะครับเบิ้งหน้าตาเพิ่น นะครับตาแต้มใหญ่นะครับแก้มจ้ำอ่องคอโอ้เผาเป็นร่วงพึ่งนะครับบ่มีตำหนินะครับเนาะเนี่ย
จ้ะ พ่อมีอ่ะ
บ่มีตำหนินะครับผม เบิ้งโอกเผาเพิ่นพี่น้อง
ป้องค่ะ จ้ะ
แข้งขาเพิ่นนี่
ป้องขาขาวมีกำไรขาดความ
ถุงเท้าขาวคักอะไรนะแม่เนาะ
จ้ะ
เล็บมนงามดี นะครับผมที่เห็นแล้วก็มีความหนา นะครับหนังหนาพร้อมนะครับนี่ อ้างดี เนี่ยท้องไอ้แก่ของเก่าเจริญแล้วนะครับผมหกเดือนแล้ว นะครับได้เป็นลูกๆของเก่านะครับเบิ้งลำตัวเพิ่นยาว นะครับผมสวยๆเลยครับสำหรับแม่พันธุ์ตัวนี้ เนี่ยผมเบิ้งเอานะเบิ้งท้ายกกหางพุ่มหางกัน นี่ครับนมยังเป็นสีชมพูไข่สวยแล้วนะครับนมเริ่มขึ้นแล้ว เนี่ยสวยงามเลย นะครับผมอ่ะเบิ้งขวัญฟังนี่กัน นะครับ ขวัญเกี่ยวลงมานะครับตกตรงนี้สองขวัญหามเงินหาบทองสวยงามเลยนะครับผมแม่เพชรสูงร้อยสามสิบเจ็ดนะแม่เนาะ
จ้า
นะครับประกันทอง เก่าเจริญไว้ นะครับหกเดือนมีหลักฐานครบ นะครับสิเปิดราคาได้ครับนี่
แสนหกหมื่นจ้ะ
หนึ่งแสนหกหมื่น
จ้า
นะครับซื้อหนึ่งได้สองนะแม่เนาะ
จ้า
ประกันทองของเก่าเจริญนะผู้ใดสนใจก็อ่าโทรมาต่อรองพูดคุยกันได้ นะครับสำหรับราคานี่ก็ต่อนี้อีกนะครับผม
จ้า
เอาบอกเบอร์พี่น้องไปรอบนึงแม่
ศูนย์หกสองเก้าแปดหกหกศูนย์ศูนย์แปดจ้ะ
ของแม่หมูนะครับบ้านนาล้อมอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูมื่อนี้เปิดมีแต่ความงามนะครับให้พี่น้องไปพัฒนาต่อ
จ้า
นะครับเพราะว่าจะเป็นแม่ลูกนะครับซื้อสองได้สามแล้วก็ แม่พันธุ์แม่เพชรนะครับผม นี่ครับสูงไอ เบิ่งเอาครับนี่หนังหนานี่ครับผม ลำตัวยาวอัตลักษณ์ครบทุกอย่างนะครับหัวโหนก หมอท้องนี่หัวโหนกไงเลยครับนี่เขาคันสอนไงสวยๆเลยครับผม หนึ่งแสนหกหมื่นนะแม่เนาะ
จ้า
ต่อรองราคาได้สำหรับราคานี้เมื่อนี้ครับเปิดแค่นี้มาแม่งเนี่ย
จ้าเปิดเท่านี้จ้า
นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามเราชมกัน นะครับขันมีควายงามราคาดีกับสิพาพี่น้องเบิ้งมารับชมกันเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องณัชชาพาเที่ยวไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ